คันต่อไปนะครับ ลงมาจากเขา ก็คือ น้าเอกนะครับ นี่ต่อมาก็เป็น อาจารย์ <laughs> อะไร แหมช่างภาพเจอช่างภาพนี้คือรถอาจารย์ต่อนะครับ ว้าผ่านไปแล้วอีกหนึ่งคัน ต่อมาก็ รถของป๋าประสิทธิ์นะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งคัน ต่อมาก็เป็นลุงจุ้ยนะครับ คันนี้ ซึ่งตากล้อง ใช้เป็น ตากล้องครับผ่านไปอีกหนึ่งคัน ผ่านไปแล้วครับแล้วก็ ลงเนิน